เอาละค่ะแยกแบบใหม่แล้วนะ แยกแบบใหม่แล้วนะคะ ให้แต่ตัวเด่นๆนะคะ ตัวเจาะดูชุดรวมไปเลยค่ะตัวเจาะใครอยากเจาะนะ ใครอยากเจาะดูชุดรวมนะคะ ถ้าใครอยาก ไอ้นั่นน่ะ รูดวิ่งรูดตัวเด่นเอาตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครอยากเจาะนั่นน่ะชุดรวมเลย ชุดรวมเลย รวมให้หมดเลย นะคะตามนี้นะคะ ตามนี้นะ โอ้ยลืมเขียนบินให้เนาะเผื่อเล่น3ตัวเนาะ ลืมเลยแต่ก็มีอยู่นะคะนอยรวมของเราเนาะ นอยชุดรวมหุ้นรวมเราเดี๋ยวเขียนบินให้ก่อนก็ได้ ให้ไปเจาะเองนะคะแต่ถ้าหามก็ตามนี้นะเอาเลขที่บินน่ะหามใส่เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวนะ บินอะไรนะ อันนี้บินนะคะ 0 1 2 5 7 ตามนี้เลยนะคะ เนี่ย ถ้า3ตัวเล่นตามนี้เลยนะคะ เนี่ย มี2ตัวอยู่แล้วก็เอา 0 อย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ เอาไปใส่เลยไอ้จะไปใส่ตัวเด่นเราแค่ตัวเด่นก็ได้นะคะเนี่ย ใส่แค่ตัวเด่นก็ได้อย่าง 1 2อย่าง1 2นะแล้วก็0 1 2ไป นะ0 1 2อะไรเงี้ยอย่าง1 7 0 1 7เนี่ยเราก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็1 1 7แล้วแต่ค่ะ จะเล่นหามเล่นอะไรนะเนี่ยบินให้แล้วนะคะ3ตัวนะ ตัดเล่นเลยค่ะเนี่ยอย่างถ้าชอบเนี่ย สมมติว่านี่เคอีนะ มี1 2เราก็เล่นไปเลย0 1 2เนี่ยชุดนี้เลยนะคะ อย่าง2 9 9ไม่มีในนี้ เราก็เล่นประมาณไหนล่ะ ก็เอา0 1 2 9ก็ได้ ชอบอ่ะ4ตัวนี้เล่นก็ได้0 1 2 9หรือว่า ก็แล้วแต่ค่ะนี่ชุดรวมนะเราตัดเล่นอย่างนี้เลยก็ได้นะ เราจะวิ่งรูดชุดนี้ตัดเล่นเนี่ย แต่เจาะให้แล้วนะคะ อันนี้3ตัวนะ3ตัวของเรานะ ตัดเล่นเลยนะคะ นะ ถ้าอยากไอ้นั่นน่ะก็ดูชุดแรกนะที่ลงให้แล้วนะ ชุดรวมนะคะเอทำให้แล้ว3ตัว พี่ก็เลยไม่อยากจะทำอีกมัน สถานที่มันน้อยเดี๋ยวก็นี่อีกเนาะ สกปรกอีก นะคะ ดูชุดแรกเรานะ่ะ หุ้นชุดรวมแล้วก็หอยนอยรวมนะ่ะ อันเดียวกันนะคะอันนี้แค่ชุดแยกเฉยๆแยกให้แล้วก็มันจะได้ง่ายๆเนี่ย มาเจาะมาวินเนี่ย เจาะให้แล้วค่ะ นะ อันนี้คือตัวเด่น ตัวเด่นของเรา3ตัวนะ1 2 7ที่เด่นมากๆคือ1นะคะ1จะเอา1 7หรือ1 2ก็ได้เล่นแค่2ตัวนี้อย่างนี้ก็ได้นะทุกหวยทุกหุ้นนะ ถ้าใครชอบนะคะ แล้วแต่หรือจะเอาตามนี้ก็ได้นี่ให้แล้วเนี่ย วิ่งรูดเนี่ยตัวเด่นนะคะ อันนี้คือตัวเจาะให้แล้วชุดรวม ถ้าอยากเจาะในนี้นะคะ ถ้าอยากวิ่งรูดเอาตามนี้เลยค่ะ นะ ถ้าจากวินก็นี่เลย3ตัว นะคะ ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ ดูตามนี้นะ นี่ยังไม่หมดทีหนึ่ง <laughs> ยังเหลืออีกใบหนึ่ง <laughs> นะคะ ค่ะเจอกันค่ะพรุ่งนี้นะคะรวยรวยปังๆกันทุกคนนะคะ อันนี้ถ้าว่าง่ายนี่นะให้ใครเขียนมาก็ได้นะคะเขียนมาบอกพี่ด้วยว่า อันนี้ดีกว่าหรือว่าเราแยกเป็นชุดแล้วก็เขียน5ตัวใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่แต่ละตัวนี่ บอกมานะคะ แต่พี่ว่าอันนี้จะง่ายนะ เล่นรูดนี่เจาะนี่ใครชอบเจาะเจาะเจาะตรงนี้เลยนะ เจาะตรงนี้เลยนะ พี่ว่าทุกหวยทุกหุ้นรับรองไม่ขาดทุนนะคิดว่านะ นี่ถ้าเจาะตามนี้นะ เจาะตามนี้นะ มีกี่หวยกี่หุ้นล่ะ10กว่าหุ้น ถ้าได้แค่10หุ้นนี้ก็โอเคแล้วนะคะ นะ เพราะเข้าปังอยู่นะชุดรวมของเรานะเข้าปังทุกวันอยู่นะ นะ3ตัวแตะก็มี3ตัวเราก็เล่นตามนี้นะคะ อย่าลืมนะคะดูให้ ไอ้นั่นด้วยดูให้เข้าใจด้วยนะคะ นะ ชุดแยกชุดรวมเรามีนี่ชุดรวม ชุดแยกเรานี่ เล่นตามนี้เลย สมมติว่าจะนี่แค่อีก รูด1 2แล้วเราก็เล่นแค่1 2ก็ได้ เนาะ มี0เรา0ใส่0 1 0 2 2 1พี่จะเล่นอย่างนี้นะ ถ้ามี9นี้ชอบเลยแต่ละหุ้น <laughs> นะคะ รัวๆปังๆค่ะเจอกันค่ะพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ